ก็หลายๆเรื่องที่จะบรรจุเข้าไป เป็นกิจกรรมของโรงเรียนผู้สูงอายุในปีหกเก้านะครับมันได้เมื่อสิบกันสามสิบกันยาหกแปด
สบายดีครับพี่น้องเอฟ ซีที่เคารพรักทุกท่านนะครับลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อครับ
จังสิเมื่อประมาณปีหกแปด หกเก้าก็พักไปประมาณเดือนสองเดือน
สำหรับมื้อนี้นะครับได้มาร่วมงานนะครับกับทาง
นะครับว่าโรงเรียนมันจะมาจะเรื่องกันเลยครับ
เพื่อนเก่านะครับทางคุณหมอบรรจบศิลป์จันทวังนะครับซึ่ง
ทางกองสวัสดิการจัดที่ที่หลัง
เพื่อนได้มาที่
นะครับและอีกเรื่องหนึงนะครับที่จะขอประชาสัมพันธ์ไปกับผู้สูงอายุ
องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับตำบลหนองบ่ออำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ
นะครับในแต่ละหมู่บ้าน
ที่จะนะครับเป็นวิทยากรให้กับโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ
ในวันที่สิบสามเมษายนนะครับตรงเราสิบแปดนี้นะครับก็เดือนหน้านี่แหละ
ซึ่งทางตำบลหนองบ่อเพิ่นได้ดำเนินการขึ้นมานะครับพี่น้อง
จะได้จัดวัน
นะครับ ซึ่งทางคุณหมอบรรจบศิลป์จันทวังหรือว่าทาง
ผู้สูงอายุนะครับวันสงกรานต์ด้วย แล้วก็มีการแสดงสาวงาม
หมอศิลป์นะครับก็เป็น
นะครับมีการประกวดสาวงามสุขภาพดีนะครับอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไป
เพื่อนรักต่างวัยนะครับที่เป็นเพื่อนกันมา หลายสิบปีที่ผ่านมานะครับ
นะครับให้ส่งหมู่บ้านละหนึ่งท่าน
แล้วก็ในช่วงนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานกันนะครับพี่น้อง
นะครับก็ให้เรียนสูงเขาคัดจากเจ้าคนไหนเข้ามาส่ง
ซึ่งก็จะมาเป็นวิทยากรนะครับในการบรรยาย
เอาประกวดแต่ห้ามใส่ชุด
นะครับในการทำความสนุกสนานแล้วก็เป็น
ไม่สุภาพนะครับต้องเอาชุดสุภาพ
การสันทนาการให้กับโรงเรียนผู้สูงอายุหมอบรรจบศิลป์จันทวังนะครับเพื่อนก็จะเป็นผู้ที่
โดยการใส่ชุดแจ้งประชาสัมพันธ์กับพยาบาลก็อยู่ว่า ให้ใส่ชุดผ้าไทยใส่ขึ้นแต่งเวทีปีที่แล้วนะ
เกี่ยวกับ ศิลปะในการพูดนะครับหรือว่าการ
ผู้ใดก็หมดท่านมั่นใจไม่ยากในคณะสปอนเดอร์
สันทนาการต่างๆนะครับซึ่งในพื้นที่จังหวัดนครพนม
มาเช็ดแขนก็เดี๋ยวไม่ยากเลย
ก็จะเป็นที่รู้จักนะครับเป็นอย่างดีนะครับรวมถึง
นะครับ พอมีการประกวดแล้วก็มีการ
ในงานด้านการเมืองในด้านการสาธารณสุขนะครับในด้านบุญทานการกุศลอะไรต่างๆนะครับก็จะมีให้เห็นอยู่โดยตลอดนะครับ
การแสดงของโรงเรียนผู้สูงอายุนี่ ถ้าว่าสองรายการ นะครับเจ้าจะมีรายการยังไง ก็ยังเปิดเผยดูว่า
ก็ลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อนะครับก็ได้มีโอกาสมา
นักเรียนครับมันซ้อมซุ่มซ้อมมาอยู่นี่คือเอาแบบไว้ผู้ใดเคยเห็นมาก่อนเลยเอาแบบมันดังอยู่หมออยู่นี้
ร่วมงานกับเพื่อนมื้อนี้นะครับ เราค่อยดูรายละเอียดกันต่อไป นะครับ
ก็อย่าพักเนาะ
ก็ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับผม
ผมแอบอยู่เองผมแอบจ้องอยู่อยู่ใส่นอกกิจกรรม
เราตามกันต่อไปครับ
อยู่กับท่านไม่ วันนี้ไม่ง่วงแน่นะคะ ท่านจะมีอะไรดีๆมาให้เรา
มักสาวสำน้อยบ่มีประสบการณ์ทรมานทุกทางทางใจแม่ห่างแม่ไม้ไข่เด้คือใจถ้าแม่ต้อยใจไปอุ้ยคือสีมีแหงแหงเบิ่งทีก็สร้างมางามแท่นอสิไปนะบ่สิพาไปลองยามแรงมาอายบ่ลาสิพาไปกินแต่เลือดแปลงกินแล้วมีแหงจะคอยทดแทนกายา เนสูแทนของต้องเป็นเจ้าของเนื้อนางน้องลาอยู่สุขสบายจะไปกับน้องขี่มาถ้าไปกับอายมีแต่สนุกเฮฮาจนเขาเอิ้น ฉายาว่าแปลขจร มาละเด้อมาเจอกันคือเก่า ผู้แสผู้สาวสนุกเฮฮา ก็ไปทางซ้ายแม่ไม้ก็มาก็ไปทางขวาอาละวะนางไรขอบคุณพี่น้องที่คอยยอมกันไป บ่มีหมู่เจ้าสิคอยเว้ากับไปกันจากหัวใจก็ยังหักคือเก่า นะ ครับบอ นะ ดีเจบ่าวตุ้ยนุ้ยสถานีวิทยุสมายเวฟเรดิโอนะครับเป็นครูกศนตอนนี้เกษียณแล้วก็เลยไปนำกันไปเป็นศิลปินด้วยกัน ให้ใจเราตั้งใจแสดงเต็มที่เด้อมันนี้เด้อเพราะผมติดต่อช่อง YouTube มาด้วยช่องนี้ดังมากช่องไทยบ้านนอกเด้อนะครับลุงพันนะครับดังดัง ไทยเราจะได้ออก YouTube มาเนี่ยได้การเลยคันเข้า YouTube มันออกมาได้เขาต้องออกก่อน แม่ละวะ <laughs> ที่มีการประกวด โดยเฉพาะอย่างที่เขาต้องซ้อมไว้วันที่สิบสามเมษายนการเดินการย่างการเว้าการจ่าเมื่อนี้ผมได้ประสานกับ ผู้จัดแล้วว่าขอนางงามเอางามที่สุด เอาแบบว่าคนผู้อื่นจะบ่ทอ เอาหมู่ละคน นางงามหมู่หนึ่งขอดูหน่อยนางงามหมู่หนึ่ง โอ้โห ยินดีด้วย บ้านไหนของหมู่หนึ่ง หนองบอกอ่ะหมู่สอง โอ้อยู่คนละฟากเลยหมู่สองบ้านอะไรครับ หนองบ่อหมู่สามนางงามหมู่สาม สายสายผู้ใดผู้ใดยกยกเออเดี๋ยวเลี้ยวเบิ้งหมู่เฉพาะแม่ที่ยกไม่ธรรมดาผมมีห้างน้ำไม้มันลัดยืนประตูห้องโชว์ออกบ่ได้ หมู่ห้า หมู่ห้า บางอย่างหมู่เจ้ามันยกแล้ว หมู่เจ้ายกแล้วบางอย่างบางเดียวเบิ้งบัญชีที่หมู่ยิบว่ะ อ่ะหมู่เก้าหมู่เก้า นี่นะ มีภาษาตากมันกบุติเหลียวแม่ละวะอืมปรบมือหนึ่งครั้ง เอาดังๆนะปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง ปรบมือห้าครั้ง ห้าห้าห้าไปเข้าตกเตะได้ป่ะ ปรบ ให้ดังกว่านี้ โลกใหม่อีกที โอ้นั่งขาขึ้นห้างเลยเพื่อน <laughs> เอาตามสบายไปเด้อ บัดนั้นบัดห้าบัดที่เลิกเลยงมหาขาบ่เห็นมันมันมึนเลยจ้ะ ขาเขานี่หรอ <laughs> ตบมือบ่ให้นก โอ้ย แน่นี่เห็นเข่าแห้งอยู่ เขาบอกให้แก้เสื้อตัวมันแก้ทรงบาด เอาไหม ต้องมีความพร้อมทั้งสมองและร่างกายหนึ่งสอง อย่าพา ให้เอาลงสักคน คือการสะสมอันนี้คือกัน บ่มีผู้ใดลืมกันสักคน เอออย่าให้ลืมอย่าให้ลืมว่าต้องจื้อจื้อจื้อนะครับนี่คือการฝึกสมองอ่าทุกคน หันหลังไปทางโน้น นะ อย่าหันแม่มันหันแล้ว ต้องฟังต้องฟัง อันใดมันผิดมันถูกคัน เอออย่าให้มันเท่าแม่ วันนี้ห้ามเท่า อายุจักสิบเก้าปีปีนี้นะมือนี่ อ่าทดสอบทดสอบเสียงในปอดมึงลูกนี่ปอดมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง แตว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  เอาดังๆแม่แตวแตวแตว แตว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  แตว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  มัดเฮงบ่เท่า พอแต่เป็ดได้แม่งมีแมงวันก็บ่ตายเลย กินข้าวกับหยังมื้อเช้าเนี่ย เออใครรู้ไปทำมัน ผู้เฒ่าบ้านโคกสูงกว่าปากย้ายกินหยังเมื่อวานกินซุปผักติ้วมื้อนี้เด้กินซุปเห็ดบัดย่างแล้วบ่ชื่อห้อยคนเมื่อยเลยใช่ค่าสารอาหาร ยาครูคือกันอยู่วัดน่ะยาพ่อหรือวันนี้หรือว่าครูบาเนี่ย ไทบ้านกันยำหน่อไม้บ่แกงหน่อไม้ต้มหน่อไม้นึ่งหน่อไม้ยำเห็ดนึ่งเห็ดก้อยเห็ดวัดยาพ่อกินแล้วเทศกับโบได้แล้วมันเมื่อยเลยจัง อะไรหังแช่แม่แช่พุทธัง ข้าวันตา เนี่ยพ่อคือว่ากูเมื่อยแล้วเด้อ อ้ออาหารสำคัญไหมสำคัญมากที่สุด กินมะม่ำบัวข้าวบัวทองกินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้องเที่ยวขี่รถแมนขา เรื่องจริงไม่บอกจะกินอาหารแสลงอาหารที่ปนเปื้อนด้วยแบคทีเรียเชื้ออีโคไลอะไรที่ว่าพี่น้องเอ๋ย แม่นพายขี้แม่นพายขี้ แม่นพายขี้แม่นพายขี้ เมื่อวานข่อยไปการมาเมื่อวานข่อยไปการป่าเหยียบขี้ยุคณาสมตักเทดี สมัยแต่เก่ามันบ่มีส้วม พากันไปท่าใช้กันน้ำไป ไปพูดไปการพบการป่าย่างไปเยี่ยม แต่ร้องเพลง เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันทันสมัยแล้วมีส้วมราดน้ำสมัยแต่เก่าเลื่อนลงที่ส้วมราดน้ำไปครับทีมงานหมอสุวิทย์หมอสถานหลายหลายสถานและกับหมอจิรวัฒน์นะครับไปเลื่อนลงที่ส้วมราดน้ำแต่งตะแดงตอกแต่งแต่งตอกแต่งละแดงตอกแต่งแดงตอกแต่งละแดงตอกแต่งตอแดงตอกแต่งตอกแต่งตอกแต่งตอแดงตอแดงเศร้าเศร้าพี่น้องชาวอีสานเศร้ากินปลาดิบตั้งแต่มือนี้หูบอกพยาธิไม่ตับเฮ็ดให้พี่น้องเขาตายมาหลายแล้วพวกป่ามีเกตต่างๆโปเซปลาขาวปลาสูดปลาไม่สุแดงเอามาให้ส่งเฮ็ดก้อยเฮ็ดลาบดิบๆโอ้โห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 อีนางอีนางเอามือแดงให้คุกใหม่พอแน่เอาเหล่าขาวมาให้นะเด้ออุ้ยว่ามาน้ำลายไหลแต่ยาเด้อยากินดิบเด็ดขาดนั่นคืออันตรายที่ในหลวงของพี่น้องชาวอีสานด้วยความรักและปรารถนาดีจากนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบ่ออำเภอนาแกจังหวัดนครพนมตบมือให้นายกเลยนะนะ เพื่อนเป็นห่วงไทยเฮา ว่าเป็นธรรมดาได้เป็นนายกผมเข้าไปเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาแกเนี่ยได้สี่เดือน จ้า แบบนี้ผมเป็นทางคอยเล่า ทุกวันทุกคืนไอ้นอนเดี่ยวแน่หญิงแก่คนแต่คนมักแต่โดนโจโกในเสือให้มากลายขั้นแม่นตายอย่าสู้เอาอย่างให้เงินครับไอ้บอกเกี่ยวเกียรติพอพนางน้องปวดใน มือตกอยู่ตามันปักเลยพี่มันจะชื่อว่าหล่อที่สุดแล้ว ที่ไทยเฮาเท่าแล้วเด้อเท่าแล้วเด้อยืนกะเซย่างไปกะเซ ในกระเป๋ามีแต่ยาเบาหวานและยาความดันแม่ละวะ เต็มมายาเปิดออกมาเลยยาดมอีกด้วยสองอันขอร้อง มันเป็นไปกินไข่ไม่ได้เด้อมือละสองหน่วยเด้ออย่างบ่ได้เด้อไข่ ผมดูใน YouTube ในอาจารย์นั่นคุณหมอนี่ผมบอกว่าไข่นี่เป็นโปรตีนที่เหมาะสำหรับผู้สูงวัย ปลาก็ต้องกินปลาเป็นหลัก กินผักเป็น ยา ผักนี่ปลูกซื้อแล้วก็กินกินแหละมันสะสมอยู่ผีอยู่ตับผีสารเคมีต่างๆมันขับออกไม่หมดต่อไปก็ตับเป็นตับแข็งเป็นนะครับเรื่องอาหารต้องกินอาหารที่มันย่อยง่ายและกินปริมาณที่พอเหมาะอสมเขา ออกมา ให้ความรู้เรื่องการนับขาดนับเขิบเนี่ย ถ้าเรากินแป้งมากเกินไป มันก็เลยเป็นสะสมน้ำตาลในกระแสเลือดแป้งก็คือข้าวนั่นแหละผู้ลางคนกินนี่บางทีบางใหญ่นี่ก็เมื่อ แต่เราไอ้เฮานี่กิน น้อยนิดก็พอแล้วก็ไข่แล้วก็ผัก กิน หลักการที่ถูกต้องทำให้เรากินข้าวได้น้อยก็คือกินน้ำเข้าไปก่อน กินน้ำเข้าไปจนมันอิ่มจนกว่าจะกินข้าว นะต้มหน่อไม้กันยังใส่ผงชูรสดีแต่ไม่ใส่พวกมะขามกับหมาข้าว เวลาเลือดเขาออก ว้ายอย่าให้มันเสีย เวลาเลือดเขาออกนี่เกี่ยวก็มีดบาดเอาผงชูรสใส่ปุ๊บเลยเห็นบอกว่ามันในสมัยเก่าเนาะ เขาพกผงชูรสไปนำได้ แล้วมันเรากินเข้าไปแล้วนี่ในร่างกายของเรานี่เลือดเรานี่มีอยู่ห้าลิตรโดยประมาณแกลลอนหนึ่งแต่ละคนแต่ละคน นะครับ เข้าไปบริจาคเลือดอยู่ที่ว่าการเนี่ยเมื่ออยู่สองร้อยซีซีสามร้อยซีซีแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่สามเดือนมันก็ขึ้นมาใหม่เม็ดเลือดมันสร้างขึ้นมาอีก นะครับเลือดเรามันเหนียวมันหนืดมันวิ่งเวียนหน้ามืดตาลายลุกขึ้นล้มตุ่มเนี่ยตายกันบ่อยๆเพราะว่าเลือดมันเหนียวข้นมันเข้าไปในหัวใจที่หัวใจมันปิดเปิดปิดเปิดมันปิดแล้วมันมันโบเปิดตายเลยแล้วเราหลับลงเมื่อยลงเมื่อยลงลงนอนในเสน่ห์เขาเราหามาปั๊มหัวใจเลยเขาจะเอาขึ้นรถหนึ่งหกหกเก้ามาหน้าหน้าเก๋มันแล้วเป็นห่วงหลานถ้าหลานสะก้อนแกว่าได้ขนาดใจที่ขาดอยู่ในท่าหลานออกมา โอ้ นี่แหละคนว่าแพงลูกสมัครตาแพงหลานสมัครพร้าวแพงผู้สาวผ่านคาเรากันปานกับลูกนิมิตหนาว เข้าร้านอาหารที่ไม่ธรรมดาว่าร้านอาหารกันน่าเก๋ว่านั้นบ้านหนองบัวเนี่ยมุตามกว่าสามล้านโอ้เดี๋ยวแวะเข้าไปมีแต่สาวนางกระปุกกิปิกสวยหน้าตายากเยอะเยอะเยอะมันไปพ่อกันอยู่ตลาดนัดคนสมมูเมื่อคืนในนางกับนางในปันผีกงก่อยน้ำมันนี่พ่อบ้าน เมื่อเป็นพัน ที่แม่จ้ามาแล้วนักเลงเรียกป๋าแมงดาเรียกพี่นาลีเรียกเฮียเมียอยู่บ้านเอิ้นว่าขี้หมาเนาะ แสดงเดี๋ยวเขาไปนั่งเลยร้องเพลงเนี่ย ใบหน้างามไม่น่าใจดำเลยแก้วตา ใบหน้าสวยล้ำค่า ไม่เวทนาบ้างเลยจอมคว้า เพลงนี้ไม่ไปให้เป็นคนร้อง สองทีนี้ใช้โมคิมาร้องของยานี้ โอ้ยว่าจะให้รางวัลกับคนได้แล้ว ไอ้นักสอนทีวีมันตายไปเหอะนักสอนทีวีนะ สอนทีวีเก้าสองพันเก้าแกว่งแขนแกว่งแขนรักษาโร มันบริหารต่อม ต่อมน้ำเหลืองเขาอยู่ในใต้รักแร้สองข้างถ้าเรา กระตุ้นมันอยู่เรื่อยต่อมน้ำเหลืองอย่างมันจะสร้างฮอร์โมนสร้าง สิ่งที่มาเป็นภูมิคุ้มกันให้เรา สร้างภูมิคุ้มกัน เชื้อโรคเข้ามาในร่างกายภูมิคุ้มกันเรามันก็ยุ่งออกเหมือนกับทหารเหมือนกับตำรวจเหมือนกับตชดเลยสิ่งร้ายๆเข้ามาในหมู่บ้านมันก็เอาออกต่อมน้ำเหลืองคือกันทำให้มันผลิตได้เต็มที่เลยอย่างไรเชื้อ เอช ไอ วี ไวรัสต่างๆเล็กๆน้อยๆนี่มันสู้ต่อมน้ำเหลืองที่ผลิตภูมิคุ้มกันเราก็ได้มันก็ยุ่งออกทำไมต้องน้ำเหลืองมันผลิตได้น้อยน้อยนึงก็ไอ หลายก็ไอ นะครับภูมิคุ้มกันนี่สำคัญ คุณยายมีโรคประจำตัวอะไรไหมครับ ดีมากเลยก็มือคุณยายนะ พูดแล้วพูดแล้วอุ้ย เป็นยังในกร่างกายไม่ได้เป็นยังเจ็บไปหัว ก็คือบ่ได้ว่าว่าหมูมีโรคประจำคันบ่ไม่โรคประจำตัวเราโรคประจำหัว เราเถียงคอย แม่งความ